ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะบ้านมันก็จะเป็นมีต้นไม้นะมีต้นไม้นานาชนิดนะครับ ที่มาปลูกไว้นะเป็นร่มรื่นนะก็มีศาลาสำหรับนั่งพัก แล้วก็มีต้นแคนา มีต้นแคนานะครับก็จะถ่ายให้เห็นนะนี่นะฮะต้นแคนาสองต้นดอกก็จะร่วงหล่นนะฮะนะดอกก็จะร่วงหล่นอยู่ นะดอกมันมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เป็น เบาหวานความดันเนี่ยต้นแคนาเนี่ยกินกับน้ำพริกได้นะลวกกินกับน้ำพริกได้กินสดได้นะครับมีประโยชน์แต่ว่าคนไทยเราไม่นิยมกิน ผักผลไม้นะก็โรค เบาหวานความดันขึ้นเยอะนะแล้วก็จะมีปลูกต้นมะม่วงแล้วก็ต้น จันหอมจันหอมนะปลูกอยู่ตรงนั้นนะครับจันหอมก็จะมีย่านางย่านางต้นมะยม แล้วก็ต้น ต้น ไอ มะยมมะม่วงแล้วก็ต้นมะกอกมะกอกนานะฮะมะกอกนาหรือว่ามะกอกป่านั่นเองนะต้นใหญ่อยู่ข้างหลังบ้านโน่น แล้วก็มีต้นติ้วต้นแต้วนะครับ นั้นก็ อยู่บ้านก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อยนะเพราะว่า เป็นการทำให้มันร่มรื่นนะทำให้ร่มรื่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะแดดแต่ว่ามันก็มีต้นไม้รอบๆบ้านก็ทำให้บริเวณบ้านนะ มีความร่มเย็นนะมีความร่มเย็นเป็นสุข มี <laughs> ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องความ แน่นอนหรือความไม่แน่นอน นะครับความแน่นอนหรือความไม่แน่นอนเนี่ย มัน ประเมินยากนะครับว่าทำไมถึงพูดถึงเรื่องความไม่แน่นอนหรือความไม่เที่ยงภาษาพระเรียกว่าความไม่เที่ยง หรือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละครับทุกคนเขาจะมองว่าบางครั้งเหมือนกรณีที่อาจารย์เองนะฮะก็ร่างกายแข็งแรง ออกเดินออกกำลังกาย รอบๆสวนรอบๆสระก็ประมาณสักวันละ4 โล 5 โลฮะเพราะว่ามัน รอบๆบริเวณนะ 2-3 รอบก็ หลายกิโลแล้วว่างั้นเถอะนะออกกำลังกาย ไม่ได้เดินตอนเช้าก็เดินตอนเย็นนะเดินทุกวันนะเดินทุกวันติดต่อกันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับก็มีสุขภาพก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงว่าได้นะครับแต่ว่าวันหนึ่งไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ลื่นล้มลง ลื่นล้มลง แล้วก็มีการเจ็บ นิดหน่อยตอนนั้นยังไม่เจ็บมากนะเจ็บนิดหน่อยแต่ผ่านมา2 วันก็ให้ แต่ลูกชาย2คนเปลี่ยนกันเหยียบ ทีนี้หลังจากนั้นมาครับตอนเช้ามาลุกไม่ได้เลยต้องพยุงลุกจะเดินก็ลำบากจะขึ้นจะขับรถก็ลำบากนะขนาดเดินต้องใช้9ต่อ9เอานะนึกว่าโอ้โหอาการหนัก ก็ต้องไปหาหมอ ชาวบ้านหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านนะหรือว่าภูมิที่เขาใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะที่รักษาโรคกระดูกพวกกระดูกหักกระดูกแตก เส้นยึดเส้นตึง ที่เส้นพลิกเส้นแพลงนั่นแหละเขาก็ใช้น้ำมันนวดนะแล้วก็หายได้ปกตินะครับทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเกือบ 100% แล้วนะครับแต่ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าความไม่แน่นอนหรือว่าความเป็นอนิจจังเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งเราอาจจะมองตัวเราว่าแข็งแรงมีสุขภาพดีบางคนอาจจะตรวจสุขภาพประจำปีด้วยซ้ำไปนะ มีการตรวจสุขภาพประจำปีทุกอย่างว่ามีโรคความดันเบาหวาน เลือด อุดตันไหม มีความผิดปกติในร่างกายไหม มี โอกาสที่จะเป็นมะเร็งไหมมีโอกาสที่จะเป็น โรคต่อมลูกหมากไหมมีโอกาสที่จะเป็น เนื้องอกใน ร่างกายไหมพยายามจะเช็คดูตลอดเวลาแต่สิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่า มันตรวจวันนี้พรุ่งนี้มันก็เป็นได้ตลอดนะครับอย่างเช่นกรณีที่อาจารย์นั่นแหละว่าก็เห็นแข็งแรงดีแต่วันรุ่งขึ้นเดินไม่ได้เลยต้องช่วยพยุง จะลุกจะใส่กางเกงเองยังใส่ไม่ได้เลยครับต้องให้ลูกชายมาจับขากางเกงยัดใส่ขาให้ทั้งสองข้างนะแต่โชคดีนะลูกชายถึงแม้ว่าเขายังอายุยังน้อยนะอยู่ป.4 กับป.5 เนาะ แต่ว่าพอได้ยินตอนมาสักตี 5เข้าออกห้องน้ำแล้วไปเปลี่ยนกางเกงจะลงมาข้างล่าง ก็ได้ยินเสียงดังตุ้มแล้วเด็กมันก็วิ่งออกมาเลยฮะโดยไม่ได้มีใครบอกเลยว่าแล้วก็มาถามว่า ป๊าจะล้มเหรอมันอาจจะก็เลยถามว่ามาทำอะไรมาเข้าห้องน้ำหรือเด็กบอกว่าไม่ได้มาเข้าห้องน้ำจะมาดูได้ยินเสียงนึกว่าล้มนะฮะแต่ว่าความห่วงใยนั่นเองนะครับแต่ก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าความไม่แน่นอนในบางครั้งการรักษาร่างกายอย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าอโรคยาปรมาลาภานะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยมันจะจริงได้ไงต้องมีเงินที่เป็นลาภอันประเสริฐถามว่ามีเงินทองมากองไว้ต่อหน้าต่อตาถ้าสุขภาพไม่ดีร่างกายไม่ดี ป่วยออดๆแอดๆเข้าโรงพยาบาล3วันดี4วันไข้อย่างเงี้ย หรือว่ามีสายยางละโยงละยางเงี้ยถามว่ามีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านก็ไม่มีความสุขหรอกครับเรานึกภาพเอากรณีของผมเองนี่แหละ ขนาดแค่เป็น ไม่กี่วันวันสองวันนะฮะโอ้โหใจจะขาดเพราะอะไรอยากเดินให้เร็วก็เดินไม่ได้อยากทำอะไรก็ทำไม่ได้อยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้ อยากจะนอนก็นอนก็ปวดทรมานอยากจะลุกก็ลุกแบบทรมาน อยากจะเดินก็เดินแบบทรมานนะมัน เนี่ยคือสังขารหรือว่าความไม่เที่ยงฮะว่ามันคนเราเนี่ยมันไม่มีโรคนะมันสุดยอดแล้วนะแต่เราไม่ป่วยเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันลำบากขนาดไหน ปราชญ์จีนเขาจึงกล่าวว่าอะไรนะ กินมากย่อมนำโรคภัยสู่ตัว แก่งแย่งชิงดีย่อมทำให้สูญเสีย ยามป่วยไข้คอยเยียวยาสู้ป้องกันไว้มิดีหรือเนี่ยฮะคือปราชญ์จีนเขาเขียนเป็นคำกลอนหรือว่าสุภาษิตเตือนลูกๆหลานๆว่าให้รู้จักรักษาร่างกาย รักษาสุขภาพรักษาสุขภาพจิตรักษาสุขภาพใจรักษาสุขภาพกายให้มั่นคงเพราะฉะนั้น ถึงมีเงินมีทองก็สู้มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่ได้อย่างที่คำไทยเราก็พูดนะครับว่าร่างกายดีจิตใจงาม ก็ ถือเป็นลาภอันประเสริฐแล้วเงินทองเราหาได้ถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันพอจะหาได้ถึงไม่ รวยแต่ก็ พอมีพอกินนะไม่ถึงกับอัตคัดขัดสนแต่ว่าต้องขยันด้วยนะฮะต้องทำมาหากินนะไม่ใช่ว่านอนมีร่างกายสมบูรณ์แต่นอน ตื่น9 โมง 10 โมงอย่างเงี้ยไม่ทันกินนะครับโบราณเขาว่าตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ามันจะได้งานได้การเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกนะครับว่าความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละคือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอโรคยาปรมาลาภานะครับเพราะฉะนั้น ก็นำไปคิดพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางคนว่าโอ้มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตนะแต่พอเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นแหละครับยศถาบรรดาศักดิ์ก็เอาไปไม่ได้นะสุดท้ายแม้แต่ เงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านมีที่เป็นพันพันไร่นะ พอเจ็บไข้ได้ป่วยมาหรือตายนะฮะก็เอาไปไม่ได้สักผืนอ่ะนะเขาก็เอาไปเผาเผาก็ไม่มีที่เก็บใส่ในโกศ เอาไปเก็บไว้ในวัดบ้างเก็บไว้ตาม ช่องต่างๆของวัดน่ะแค่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆฮะประมาณสักนิ้วเดียวแค่นั้นเองนะฮะไว้เก็บกระดูกไว้เก็บอัฐินะเพราะฉะนั้นมีคุณงามความดีก็รีบทำมีบุญบารมีก็รีบทำมีวาสนาก็รีบทำนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันต้องเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาเหมือนน้ำมันนะถ้ามันจะหมดเราก็เติมเข้าไปมันก็วิ่งได้เช่นเดียวกับบุญบารมีบุญกุศลนะต้องช่วยกันส่งเสริมให้เกิดบุญกุศลกับทุกท่านทุกคนนะครับก็ สวัสดีครับ